สามเณรีปัณณภาลีค่ะ อายุ 53 ปี จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม และมาบวชเป็นสามเณรีได้อย่างไร ครั้งแรกเลยที่คิดจะมาปฏิบัติธรรม เพราะในทางโลกของเณรแต่ก่อนนั้น มีความทุกข์กายทุกข์ใจมาก ไม่ว่าจะเรื่องหนี้สินเรื่องครอบครัว แล้วก็เรื่องทำมาหากินงานก็ไม่มีตกงานค่ะว่าง ก็เลยได้การแนะนำจากน้องสะใภ้ น้องสะใภ้แนะนำให้มาที่วัดป่าพุทธอุทยาน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าวัดป่าพุทธอุทยานนั้นมีอะไรดีและอยู่ที่ไหน ก็ได้เดินทางมาวันที่ 8 กันยายน 2566 ก็ได้มาพบกับท่านภิกษุณี อาจารย์แม่ท่านทิพยานี ซึ่งท่านก็ได้สอนให้ปฏิบัติธรรมในการนั่งสมาธิ ธรรมะเปิดโลกกรรมดานของหลวงพ่อดี ฟอกลมเร็วและแรง วันแรกเลย เณรก็ยังไม่ได้อะไร เพราะท่านสอนให้แยกกายแยกจิตก่อน ซึ่งวันแรก นั่งมีอาการเกร็ง เจ็บไปทั้งตัว แต่ว่าไม่ยังแยกกายแยกจิตไม่ได้ วันที่สองก็ได้ปฏิบัติธรรมแบบนี้อีกครั้ง ก็สามารถแยกกายแยกจิตได้ ก็มีจิตใต้สำนึกมาที่เณร ซึ่งเป็นเจ้ากรรมนายเวร เณรรู้ได้อย่างไรก็คือ มีอาการมือหงิกงอเกร็งค่ะ แล้วก็จิตใต้สำนึกนั้นรู้สึกเสียใจร้องไห้ รู้สึก เศร้าเสียใจมาก แล้วก็ ต้องการ ที่จะขอส่วนบุญด้วย ทีนี้ก็เลยมีการ ให้อาจารย์แม่แสดงธรรม เมื่ออาจารย์แม่แสดงธรรมและโปรดจิตญาณตรงนี้ และเณรก็ได้ขออโหสิกรรม ตรงนี้ก็เลยได้ขออโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรไปค่ะ แล้วก็วันต่อมาวันที่3ก็ได้มีการปฏิบัติธรรมอีกครั้ง ซึ่งการปฏิบัติธรรมครั้งที่3นี้มือที่หงิกงอ ก็ไม่มีแล้วค่ะ ก็คือเจ้ากรรมนายเวรได้อโหสิกรรมไปแล้วตรงนี้ แต่ก็มีจิตใต้สำนึกของเจ้ากรรมนายเวรมาอีกครั้ง วันนี้เป็นจิตเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นวัว เป็นครอบครัวของวัว ซึ่ง ในปัจจุบันที่โยมพ่อเคยเลี้ยงวัวแล้วก็ขายวัวไป ซึ่งจิตตรงนี้เณรเคยคิดเศร้าและทุกข์ว่าเขาคงถูกฆ่าในโรงฆ่าสัตว์ ตรงนี้ก็ผุดขึ้นมาที่เณร แล้วก็ เขาก็มาร้องห่มร้องไห้ คือเสียใจมากว่าฆ่าพ่อครอบครัวเขาอะไรเงี้ยค่ะ เณรก็ เลยให้อาจารย์แม่ช่วยแสดงธรรมค่ะ อาจารย์แม่ก็ได้แสดงธรรมตรงนี้จิตเจ้ากรรมนายเวรนี้ก็ค่อยอ่อนลงแล้วก็เข้าใจแล้วก็อโหสิกรรมไปในที่สุด ซึ่งตรงนี้ก็ผ่านไป วันต่อมาเณรก็ได้ปฏิบัติธรรมตรงนี้อีกก็เณรก็อธิษฐานจิตถึงโยมแม่ ซึ่งได้เสียชีวิตไปแล้ว 8 ปี ซึ่งเณรยังไม่ได้ทำบุญให้ท่านเลย แล้วท่านก็มาในจิตเป็นจิตเหนือสำนึกนะคะ ตรงนี้ แล้วก็มาบอกว่าเป็นโยมแม่เป็นแม่ของโยมแดงนะ ซึ่งตอนนั้นเณรบวชเป็นชีพราหมณ์ค่ะ ท่านก็เลยเรียกเณรว่าโยมแดง บอกว่าเป็นแม่ของโยมแดงนะ เณรก็รับรู้ในจิตเหนือสำนึกตรงนี้ แล้วก็ก้มลงกราบอาจารย์แม่ อาจารย์แม่ก็ได้แสดงธรรมให้โยมแม่ของเณรนะคะ แล้วท่านก็เข้าใจ ท่านก็ร้องไห้ แล้วก่อนไปท่านก็บอกว่าเจริญเจริญนะลูก ซึ่งเณรก็รู้สึกแล้ว รู้สึกดีใจมาก แล้วก็โยมแม่ก็ได้ขึ้นสวรรค์ไปเรียบร้อย ซึ่งรู้จากตรงนี้ได้อย่างไร ก็มีการอัดคลิปวิดีโอไว้ค่ะ แล้วก็อาจารย์แม่ได้มาเปิดวิดีโอดู แล้วท้ายวิดีโอมีเสียงฉิ่งฉาบกองโห่ร้องเหมือนกับเป็นเทวดาอะไรมารับแม่ไปที่สวรรค์หรือเปล่า เพราะบริเวณนี้จะเงียบมากค่ะ ไม่มีเสียงดนตรีเสียงอะไรเลย ซึ่งพอเปิดอีกครั้งก็ไม่มีเสียงนั้นแล้ว อย่างนี้ค่ะ เณรก็มีสภาวะธรรมมาทุกวันค่ะ สภาวะธรรมของจิตใต้สำนึกจิตเหนือสำนึกมาทุกวัน ทีนี้หลังจากที่เณรบอกว่า 8 วัน เณรก็จะกลับบ้านไปทำงานใช่ไหมคะ ไปสู่ทางโลกอีกครั้ง แต่เมื่อได้มาอยู่กับอาจารย์แม่ท่านทิพยานี เณรก็มีความรู้สึกเข้าใจธรรมะ เข้าใจชีวิต อาจารย์แม่จะสอนธรรมะเกี่ยวกับการไม่ยึดติด การห่วง การอะไร การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ซึ่งทำให้เณรรู้สึกซาบซึ้งแล้วก็เข้าใจธรรมะมากขึ้น ต่อมาเณรไม่ได้อยู่แค่ 8 วันแล้วค่ะ เณรก็ตัดสินใจบวชชี โกนหัวบวชชีเลยค่ะ ตลอดชีวิต ซึ่งการเกิดการที่คิดจะบวชชีตรงนี้ เณรรู้สึกเข้าใจอะไรมากขึ้น ก็เลยตัดสินใจบวช วันที่เณรบวชชีนะคะ น้องคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อดี ก็มีจิตญาณจิตของเจ้ากรรมนายเวรของเณรมาลงที่น้องเขา แล้วก็มาบอกว่าอโหสิกรรมให้เณรทั้งหมด เพราะเณรได้บวชให้ตลอดชีวิต ซึ่งเป็นกุศลที่เณรได้ตั้งใจทำ เขาก็เลยบอกอีกว่า การที่เณรทำอะไรไม่สำเร็จ เขาคอยขัดขวางเณรตลอดในทางโลกที่แต่ก่อนมา เขาจะคอยขัดขวางไม่ให้เณรมีความสุข เขาเองนี่แหละ ที่ทำให้เณรทุกข์กายทุกข์ใจ ตามจองล้านจองผลาญเณรมา ซึ่งเณรก็น้ำตาไหลในวันนั้น เขาก็บอกว่าเขาอโหสิกรรมให้เณรแล้วค่ะ ซึ่งเณรก็ดีใจมาก เณรก็ได้อยู่ปฏิบัติธรรมมาเรื่อยๆ แล้วเณรก็ยิ่งเข้าใจแล้วก็รู้เกี่ยวกับธรรมะมากขึ้น วันหนึ่งเณรก็เลยตัดสินใจบวชเป็นสามเณรีค่ะ เพื่อศึกษาธรรมะของพระพุทธองค์ให้ลึกซึ้งขึ้น และเพื่อเรียนรู้ชีวิตในโลกนี้ให้เข้าใจยิ่งขึ้นกว่าเดิม ซึ่งเณรก็ได้อยู่ที่วัดป่าพุทธอุทยานจนถึงวันออกพรรษา ซึ่งเป็นระยะเวลา 2 เดือนครึ่งค่ะ สิ่งที่เณรได้จากการมาปฏิบัติธรรมและจนมาบวชเป็นบวชชีพาบวชชีจนบวชเป็นสามเณรีนี้ก็คือในด้านร่างกายของเณรนะคะ เคยปวดหัวประจำ อาการนั้นก็หายไปอย่างปลิดทิ้งค่ะ ปวดเมื่อยเนื้อตามตัวก็ไม่มีแล้วค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับด้านจิตใจนะคะ เราก็มีธรรมะ แล้วก็มีธรรมะต่างๆ คอยบอกคอยสอนเรา ทางอาจารย์แม่ก็คอยอบรมสั่งสอน ซึ่งใจเราก็รู้สึกสงบขึ้น มีความสุขขึ้นจากแต่ก่อนมีแต่ความทุกข์ใจทุกข์กายไม่มีทางออก ก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะที่อยู่ทางโลก ถ้าเกิดท่านมีความทุกข์กายทุกข์ใจปัญหาหนี้สินไม่รู้จะหาทางออกทางไหนดี ก็มาปฏิบัติธรรมได้นะคะ สิ่งต่างๆต้องรู้ด้วยตัวเองค่ะ รู้ได้เฉพาะตนค่ะ ค่ะ โอเค